ใครคือแจ็คเดอะริปเปอร์ฆาตกรที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องวันละนิดจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปยังยุควิกตอเรียในกรุงลอนดอนเมืองที่เต็มไปด้วยหมอกควันและตรอกซอยที่มืดมน ที่นั่นเกิดเรื่องราวของฆาตกรที่ลึกลับและน่ากลัวที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์นั่นคือแจ็คเดอะริปเปอร์ ลองนึกภาพตามนะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ย่านไวท์แชปเปิลของลอนดอนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผู้คนต่างหวาดผวาเพราะมีข่าวลือเกี่ยวกับฆาตกรโหดที่ออกอาละวาดกลางดึก ฆาตกรคนนี้ไม่ได้แค่ฆ่าเหยื่อแต่ยังชำแหละร่างกายของพวกเขาอย่างโหดร้ายทิ้งเพียงเงามืดและความกลัวไว้เบื้องหลัง แต่สิ่งที่ทำให้แจ็คเดอะริปเปอร์กลายเป็นตำนานก็คือความลึกลับของตัวตนของเขา ตลอดหลายเดือนของการฆาตกรรมต่อเนื่องตำรวจและนักสืบหลายคนพยายามสืบสวนหาตัวเขาแต่ก็ไม่เคยมีใครสามารถจับตัวฆาตกรคนนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นชายคนธรรมดานายแพทย์นักการเมืองหรือแม้แต่สมาชิกในราชวงศ์หลายทฤษฎีถูกนำเสนอขึ้นมาแต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยคำถามเดิมๆใครกันแน่คือแจ็คเดอะริปเปอร์ ความสยองขวัญและความลึกลับที่ยังไม่คลี่คลายนี้ทำให้แจ็คเดอะริปเปอร์กลายเป็นฆาตกรที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มีหนังสือภาพยนตร์และสารคดีมากมายที่พยายามวิเคราะห์และสืบสวนเรื่องราวของเขาแต่ทุกอย่างก็ยังคงคลุมเครือ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าแม้เวลาจะผ่านไปกว่าร้อยปีแล้วแต่การสืบหาตัวตนของแจ็คเดอะริปเปอร์ยังคงเป็นที่สนใจของนักสืบและผู้คนทั่วโลก มีความพยายามในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเช่นการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากหลักฐานที่เหลืออยู่แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจน แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นใครหรือบางทีเขาอาจจะเป็นเพียงแค่เงาที่ไม่มีตัวตนจริงๆก็ได้เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขและอาจจะไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริงเลยก็เป็นได้ค่ะ